สร้างซีรีส์ที่เป็นเรื่องราวของคุณและเธอ
น่าสนใจ
ยากไปไหมคุณ
สวัสดีครับคุณสถาพร
สวัสดีครับคุณที
บริษัทผลิตซีรีส์อันดับหนึ่งของประเทศที่คุณบริหารอยู่ตอนเนี้ย ขายไหม เดี๋ยวผมจะซื้อ
จะซื้อจริงๆเหรอครับ
ซื้อครับ ซื้อทั้งหมด
วางใจเถอะนะครับคุณสถา
ชอบมาก
ผมอาจจะยังแสดงความรักที่มีต่อบริษัทให้คุณเห็นไม่ได้ แต่ผมสัญญา ว่าจะดูแลบริษัทให้ดีที่สุด
คุณทีครับ คุณทีคุณถาครับทางนี้นะครับ
ทางนี้ครับ
คุณทาเห็นไหม
อนาคตของบริษัท GMMTV จะเป็นยังไงเนี่ย ต้องมาฟังจากปาก big boss ของพวกเราครับ
ตราบที่ลมหายใจของฉันยังเป็นของที่นี่ ฉันจะทำให้ GMMTV มีแต่แสงสว่างที่ไม่มีใครมาดับได้ ไม่มีวัน
ผู้กำกับณัฐพงษ์มงคลสวัสดิ์งั้นเหรอ
ครับ
ฉันเตรียมบทไว้ให้เธอแล้ว ไปผลิตเรื่องราวของฉันมาซะ
พระเอก ต้องเป็นยังไงล่ะครับ
แน่นอนว่าพระเอกต้องหล่อ สูง หุ่นดี และที่สำคัญเลยนะ หุ่นต้องลีมาก
อยากจะออกอากาศ
เร็วเท่าที่ใจฉันต้องการ และถ้าเกิดชักช้า ฉันจะขยี้เธอให้แหลกแน่
นี่นะฮะ ซีนที่พวกเราชอบ ซึ่งบอกเลยว่าตอนที่เราอ่านบทคุณจำได้ไหมว่าเขามีแค่ภาพนิ่ง คือเหมือนกับว่าเราจะถ่ายเป็นแบบจบ end credit แล้วเป็นภาพนิ่งถ่ายกับคุณสถาพรแล้วก็พี่เอ็กซ์
ใช่ใช่แบบง่ายๆไปเลย ไปไปมาๆอยู่ๆเรามาออกกองกันวันแถลงข่าวกันได้ไงก็ไม่รู้
จริง คือต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่า คือเราปิดกล้องไปก่อนงานแถลงข่าว ซึ่งเป็นซีนที่เราถ่ายกับพี่เอ็กซ์ วันปิดกล้อง
ใช่
และจำได้ว่าตอนนั้นนะคือเราไม่มีบท แต่ว่าอยู่ดีๆก็เหมือนกับมันมีเวลาเหลือก็เลยใส่ซีนนี้เข้ามาถ่ายไปเลย
ใช่
คุณจำได้ว่าตอนนั้นนะเราไม่ได้อ่านบทกันเลยแล้วไม่มีใครสั่ง cut
คือ อย่างนี้ครับผม ด้วยความที่ผู้กำกับเขาเล่นอยู่ในซีนด้วยเนี่ย มันก็เลยไม่มีผู้กำกับไง มันก็เล่นไปเรื่อยๆ และทีมงานหลังกล้องก็มองหน้ากันไปมองหน้ากันมา
เราจะ
ยังวะ
cut ได้ไหมจะ cut ดีไหม
จะ cut ดีไหมจะ cut ได้ยัง พี่เอ็กซ์ก็เล่นไปเรื่อยๆ คนนี้ก็ตามภาษาคุณทีของเขาไปเรื่อย
ซึ่งบอกเลยว่าคือตอนถ่ายจริงๆอ่ะเรา improvise กันหมดเลยเยอะมาก ซึ่งถ่ายหลาย cut แต่ว่าแต่ละ cut ไม่เหมือนกันเลย
ๆ ใช่ แล้วก็บอกเลยว่า react ผมนะครับผมเป็น react จริง ๆ นะครับ ว่าเมื่อไหร่จะ cut สักทีนะครับผม และนอกจากซีนกับพี่เอ็กซ์ซีนกับพี่ถาแล้วก็ซีน end credit ที่ทุกคนได้ดูว่ามีแบบพี่ๆน้องๆ GMMTV
ใช่
มาอยู่ในซีรีส์เรื่องนี้ด้วยเนี่ยคือถ่ายวันแถลงข่าวครับผมคือถ่ายที่นี่เลย
ใช่ครับก็คือเราขอทุกคนวันนั้นเลยรวมถึงพี่ถาด้วย
ใช่ครับ
จริงๆต้องขอบคุณพี่ถามากนะครับผมที่ยอมมาเล่นด้วยแล้วก็ยอมให้ผมได้จับมือแต่ว่าบอกเลยว่าตอนถ่ายตื่นเต้นมากเลยนะเพราะว่าคือแบบจริงๆบทมันมีน้อยมากของผมเองอะแต่ผมพูดผิดไป 2-3 รอบเพราะว่าผมตื่นเต้นเนี่ยเราจับมือเรามองหน้าคุณสถาพรเนี่ยมือสั่นเลย
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็มีซีนที่ ถ่ายกับเพื่อนๆเหมือนกัน
ใช่
ซึ่งในซีนที่ถ่ายกับพี่ถ่ายกับเพื่อนๆเนี่ยคือว่ามันจะใส่ชุดของทีกับพีชอยู่ถูกไหม
ครับ
ก็เลยวันนั้นก็เลย ขึ้นเวทีเลยครับผม สิ่งที่ทุกคนเห็นว่า <laughs> คุณที
คุณทีเดินออกมาตรงนี้เลย
เดินออกมาตรงเนี้ยแล้วก็มาพูดเรื่องแบบการซื้อหุ้นของ
One Enterprise
One Enterprise เนี่ยก็เลยขึ้นมาเลยครับผมแล้วก็ได้ใส่คือตอนแรกอ่ะมันมีอยู่ในสคริปต์แต่ว่าเราไม่ได้จะใส่ชุดของคุณที
พีช
on stage มาด้วยครับผมแต่ว่าไหนๆเราออกกองตรงนี้แล้วเรามีชุดของทีกับพีชแล้วเราก็ใส่ชุดของเขาขึ้นมาด้วยเลย
ใช่ก็เลยออกมาเป็นที่ทุกคนเห็นกันในงานแถลงข่าวที่ผ่านมานะฮะ
ครับผม นี่ซีนออกมาขนาดนี้ พยายามมาขนาดนี้คะแนนต้องอย่างไรได้99นะ
พี่ถาให้เกิน 99ไหม ผมคิดในใจว่าน่าจะเกินครับโอเค เย้
คิดเองเลย อ่ะ ทำกันขนาดนี้คงเป็นเด็กดื้อในสายตาหลายๆคนแล้ว
ใช่เป็นเด็กดีในสายตาลูกพีชดีกว่า เตรียมตัวสำหรับโชว์ต่อไปดีกว่า